กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ ผมก็จะมาเดินเงินในวิธีการของผมนะผมวันนี้ก็จะไปเล่นบาคาร่านะผมเซ็กซี่บาร์นะเหมือนเดิมเหมือนทุกๆวันเลย ก็แล้วแต่นะผมวิธีการเดินเงินของทุกคนมันต่างกันนะอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะผมไม่ใช่ว่าเดินเงินอย่างงู้นอย่างนี้มันได้ดีกว่านี่มันไม่ใช่นะผมแล้วแต่คนถนัดหรือว่าแล้วแต่คนชอบนะ หรือว่ามีทริคดีๆหรือว่าอยากจะบอกอะไรต่างๆก็ใต้คอมเมนต์ได้นะผมไม่ต้องมาด่าไม่ต้องมาว่านะวิธีใครวิธีมันนะผมนี่ก็ฝากไว้ด้วยโอเคก็วันนี้ก็จะไปเดินเงินนะผมเล็กๆน้อยๆนะสำหรับการพนันนะผมก็ ถ้าคิดว่าเป็นการลงทุนเราก็ไม่เสียมากเท่าไหร่นะแต่ถ้าคิดว่าคือการพนันก็นั่นนะผมตามนั้นถ้าได้ก็คือได้เยอะถ้าเสียก็เสียเยอะนะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะผมคือเราก็มองว่าเป็นการลงทุนนะผม เอาเงินไปลงทุนนะก็ไม่ใช่ว่าให้จะเล่นให้จนหมดนะถ้าได้ก็คือเลิกนะผมถ้าไม่ได้ก็คือเลิกเหมือนกันเหลือเงินทุนไว้ทำทุนต่อนะผมไม่ใช่ว่าวันนี้วันเดียวปุ๊บปั๊บหมดเลยอย่างนี้มันไม่ใช่นะผมโอเค ก็ขอให้เล่นแบบมีสตินะผมโอเคก็เริ่มกันเลยเนาะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะผม เดี๋ยววันนี้ขอลดเสียงสักเล็กน้อยนะผมวันนี้เต็มร้อยเลยไอสัตว์ อ่ะขอเหลือสัก44 12แล้วอ่ะ14แล้วกันโอเคก็คลิกเข้าไปได้เลย วันนี้ก็จะลุยนะผม เล่นสักประมาณ7 8 9ไม้10ไม้ประมาณนั้นนะผมก็จัดไปเลยห้อง3นะผม
Start betting and win money.
เดี๋ยวข อเปลี่ยนการเดิมพันนะผมโอเค เดี๋ยวเราเปิดนี้ก่อนละกันนะผม โหห้องนี้ออกเท่ากันเลยนะ banker 10ไม้ player 10ไม้ออกเสมอ1ไม้นะผม รอบนี้แม่ง ใหญ่เท่าบักเอกเลยเว้ย อ่ะเดี๋ยวรอดูนะผมหน้าไม่ให้ หน้าข้างบนไม่ให้แต่หน้าข้างล่างให้มากๆเลยนะผมหน้าอกไอ้เหี้ยอย่างใหญ่เลยสัตว์ โอเคแล้วผมมา player ลงตั้ง 620,000นะยึดเคเดี๋ยวเรามาดู banker กัน3แต้มนะผม วัดใจนะผมใบที่3เท่าไหร่ อ้าวเรียบร้อยครับผม สู้เหรอ
Banker has 4.
เป็นไง 620,000ไอ้ เหี้ยนอนๆหายวับไปกับตา
Player has 2. Banker wins.
โอ้โห ไอ้เวร <laughs> 600,000นี่รู้เรื่องนะโอเค ไม้แรกของเราขอลง player เลยละกันนะผมมา จัดไป เลยที่
Start betting and win money.
6,000 บาทละกัน จัดไปเลย เปิดนะผมนับ 9นะผมเงินเดิมพันที่300,000นับ 5นับ5อยู่ที่490,000แล้วโห500,000โอ้โหเหี้ยยัดเข้ เงินเดิมพันแม่งเยอะจังวะ
No more bets.
รวมๆตอนนี้อยู่ที่ 960,000นะโอ้โห
No more bets.
มาเดี๋ยวเรามาลองลุ้นกันนะผม มาเปิดมานะผมหัว5ผม3 4ไหม3 4ไหม เหลืออยู่4แต้มนะผมไม่เป็นไร ป๊อกไหมล่ะจะวัดใจใบที่3หรือเปล่าไม่ป๊อกนะผม ไม่เกิน5ก็พอนะอยู่แล้วเนี่ย โอเคครับผม9หลังครับผมสวยงามเก็บเงินครับผมเก็บเงินไม่มีเจ้าแน่นอน สวยงามครับผม โอเคไม้แรกมานะผมเราทำการ
Player wins.
รับทรัพย์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผม แน่นอนจริงๆนะผมผู้ชายคนนี้ <laughs> ไปครับผมลุยต่อทางด้าน banker นะ ผมที่ 5,000นะ
Start betting. Good luck to you, honey.
5,000นะผมไปที่ banker ไปที่ 7,000 ดีกว่าไปที่ 7,000 <coughs> มา ลุ้นนะผมรอลุ้นอย่างเดียวเลยจังหวะนี้
No more bets. No more bets. No more bets. No more bets.
มา เปิดไพ่จ้ะเปิดไพ่ เปิดไพ่นะครับผม โอ้ยป๊อกนะผมจังหวะนี้ สวยงามครับผมรับทรัพย์รับทรัพย์แน่นอนครับผม ไอ้เหี้ย ไอ้ <laughs> เหี้ยเหลือ2แต้มไอ้เวนวัดใจใบที่3นะผมเกินไหม7นะครับผมโอเคสวยงาม
Player has 6.
โอ้โหนึกว่าจะรับทรัพย์ยัดแม่ 3มาเฉย
Banker wins.
นึกว่าจะออกผีนะไอ้เหี้ยออกผีออกผงไม่ออกไอ้ห่าออก3นี้นะเจ็บหนังนะครับผม เป็นไง เป็นไง จังหวะนี้ผมไป
Start betting.
ต่อนะผมไปต่อที่
I hope my honey wins.
player นะผมย้ายฝั่งย้ายฝั่ง ลงไปที่ 5,500 5,700นะผมลงไปที่ 5,700 บาท รอบนี้มันรอลุ้นกันนะผมไม้ที่2นะผมแดกไปติดๆเลยนะ
No more bets. No more bets.
โอ้ฟังเพลงชิวๆเว้ย เปิดไพ่ครับผมโอเคหัวกงหัวกง89สวยงามครับผมเอ้ยอย่า2แต้ม เอ้ยจับผิดใบอีหมวย ใจเย็น4กับ2ผม3ใบนะผมมาวัดกัน โอเค banker ไม่สู้นะผม
Banker has 4.
4 แต้มอยู่ตัวนะ
Player has 2. Banker wins.
เย็ดแปก 5,700 หายวับไปกับตานะผมโอเค ไป player ต่อนะผมไป player ต่อที่ 13,000 บาท นะผม
Start betting. The goddess of fortune is with you.
ตาม player ไปต่อนะผม ไม้ที่3เราไส้แตกนะจ๊ะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นไม้ที่4กัน เดี๋ยวพูดเยอะแล้วขอแห้งขออนุญาตกินน้ำแป๊บหนึ่งนะครับผมกินน้ำแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันนะผม
No more bets. No more bets.
มาเปิดให้ ไอ้ยา 8-9 ไปไม่ต้องลุ้นละอุ้ย แค่3แต้ม ไอ้เวน2 1แต้มนะผมมา ไม่เกิน6ก็พอ ไอ้ยา1แต้มก็มาเวนรอบนี้แม่งเสมอไป
Banker has 9.
9หลังเลยเว้ย
Player has 1.
เท่
Banker wins.
13,000นะผมไปแล้ว <laughs> ทบนะผมไม้ทบนะ ไม้ทบนะผมตาม player ไปต่อสูงสุดก็3ไม้นะผม ไป ตามไปที่
Start betting. Honey, if you win, please buy me a drink.
26,000นะผม ไม้ทบนะ เย็ดเท่ บาร์เอนโด ฟินแม่งร้องเพลงสนุกเว้ย
No more bets.
มีไหมคำว่ารักเยโดเปิดครับผม เปิดครับผม ไอ้ยา เนี่ย5แต้มไอ้เหี้ยอย่าบอกนะอย่าบอกนะ นั่นไงเวน โอ้ ไอสัตว์เสียงอ่อยเนี่ยไอ้เหี้ยอ้าวก้าวหลังไอ้เวนเอ้ยมา
Banker has 7.
ไอ้ห่าตกใจหมดนะครับผม
Player has 9. Player wins.
สวยงามครับผมสวยงามสวยงามสวยงาม มา7โดน9หลังหยิบหัวไอสัตว์ มาครับผม
Start betting. The goddess of fortune is with you.
ตามต่อ player อีกสักไม้ละกันนะผมไปตามไปที่ 6,000 นะผม 6,000 บาทตาม player ไป ตอนนี้อยู่กำไรนะผมกำไรอยู่ที่ 10,000 นะผมประมาณนั้น แหม
No more bets. No more bets. No more bets.
มาเปิดให้จ้ะ จ้าตัวเลขไป โอ้ยกงก็มาไอเวนเอ้ย โอ้โหโดนบล็อก 8 ไปไอ้สัส
Banker has 8. Player has 0. Banker wins.
อ่ะสน่าจะสลับแล้วนะผมตาม player ไปนะรอบนี้ ชอบให้ลงไม้ทบจังว่าไอ้สัส
Start betting and win big.
ไป ผมที่ player นะรอบนี้ ตามไปที่เท่าไหร่วะเนี่ย 12,000แล้วผมตามไป มาตามไปแล้วผมไม่รู้ว่ากี่ไม้ไม่ลืมนับนะครับผม
No more bets.
เล่นไปประมาณ เยอะอยู่แล้วกันอ่ะถือว่าเยอะ7ไป6ไป โอ้โห1แต้มไอ้เหี้ย2กับ1นะผม7 8 7 8โอ้ย8หลังไป
Banker has 2.
1แต้มเนี่ ยโดนเหยียบหัวแล้วเนี่ย
Player has 1. Banker wins.
เยอะ ไปครับผมตามไปที่ player ต่อนะ 24,000นะผมเยเค มาถ้าได้ไม้นี้คือเลิกเลยนะ 24,000นะผมต้องตามไป เปลี่ยนคนแจกไพ่ก่อนนะผม เปลี่ยนคนแจกไพ่ก่อนนะจ๊ะ โอเค ไปครับผม โอ้โห โอ้ยหน้าคมนะผมหน้าคมนมโตนิดหน่อย เสียบบัตรนะผมปุ่มเหลืองปุ๊บ อุ้ยน่ารักอยู่ ปุ่มเขียวเร็ว กดปุ่มเขียวเร็วๆ ปุ่มเขียวปุ่มเขียวอย่าพูดเยอะปุ่มเขียวเร็วๆจะลงแล้วเนี่ย ตามไป ที่
Start betting and win money.
เท่าไหร่ วะ 42,000นะผม ไปครับผม ถ้าได้ไม้นี้ก็คือได้นะ ไม่ได้ไม้นี้ก็คือเลิกนะผมมาวัดใจกันตรงนี้เลย ตาม player ไปอยู่นะจังหวะนี้
No more bets.
ได้ไม่ได้เดี๋ยวว่ากันนะผม หัว4นะผม5ไป ปอก9นะผมไม่ต้องลุ้น โอเค นะ
Banker has 3.
โอเคสรุปบวก นะครับผมบวกบวกนะจ๊ะ
Player has 9. Player wins.
บวกบวกนะจ๊ะ บวกบวกนะจ๊ะกำไรอยู่ที่ประมาณ เท่าไหร่วะ
Start betting. The goddess of fortune is with you.
ประมา ณ 44,000นะผมประมาณนั้น นะผมกำไรนะวันนี้ ก็พอเพียงเท่านี้นะจ๊ะ แล้วใครที่สนใจนะผมอยากจะมาเล่นเว็บเดียวกันกับผมหรือว่าอยากจะหากลุ่ม นำเล่นอะไรประมาณนี้นะผมก็สามารถ add ไลน์แอดเข้าไปกันได้นะผมเดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ให้ณที่นี้เลยนะผมสำหรับไลน์แอดนั้นก็ @mm88 นะผมก็สามารถแอดเข้าไปสอบถามหรือว่าจะสมัครอะไรต่างๆได้เลยนะผม สำหรับวันนี้
Banker has 6.
ผมก็ ต้องขอตัว
Player has 7.
ล่ำลากันไปก่อนนะผมก็กราบสวัสดี
Player wins.
ครับ